สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรรณีวิรุณานนท์ ภาควิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ ตอนนี้เป็นหัวหน้าภาควิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ พอเห็นกล่องครั้งแรก ก็คิดว่ากล่องเนี่ย เปรียบเสมือนสิ่งของหนึ่งอันที่เปิดมา แล้วก็ ใช้วางของหนึ่งชิ้น ก็คือถ้ามองให้มันเป็นสิ่งของ มันก็จะเป็นเหมือนกล่องหนึ่งกล่องที่ไว้วางของ แต่ถ้ากล่องเปรียบเสมือนคนหนึ่งคน กล่องก็คือสมอง หนึ่งอันที่ สามารถ ใส่ ความรู้ ใส่ข้อมูล ใส่ทุกอย่างเข้าไปได้ คือถ้าเราเปิดด้านหนึ่งด้านขวาสมมติ การรับข้อมูลก็คือรับเข้าทางด้านขวา หลังจากนั้นเมื่อกล่องปิด ปิดไปสักพักหนึ่งก็เหมือนสมองเราเนี่ยจะต้องถ่ายทอด คือจำข้อมูล แล้วก็ประมวลผลข้อมูล หลังจากนั้นถ้าเราเปิดอีกข้างหนึ่งมันก็คือการ วิเคราะห์ผล ของการทำงาน หรือว่าผลที่เราได้จากข้อมูลเนี่ยออกมา ดังนั้นกล่องหนึ่งกล่อง ถ้าเปรียบเป็นสมองก็คือเป็นทั้งได้การจดจำแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูล แต่กล่องถ้ามองในลักษณะของงานออกแบบ ก็เป็นลักษณะของกล่องที่มีลักษณะสามมิติ ถ้าเราเปิดกล่องออกมา มีสองส่วน กล่องก็จะมีสองชิ้นที่มาประกอบกัน ดังนั้นถ้าเรา คลี่คลายกล่องออก หรือเราค่อยๆฉีกกล่อง จากอันแรก กล่องก็จะเป็นเหมือน ของที่ เป็นสองมิติในแนวราบ ตอนนี้มันไม่เป็นกล่องแล้วค่ะ มันกลายเป็นกระดาษหนึ่งชิ้น ถ้านักออกแบบเนี่ยสามารถรีดีไซน์หรือพัฒนาต่อยอดจากกล่องหนึ่งกล่อง เราก็สามารถ วาดเรื่องราว หรือจดบันทึกส่วนต่างๆ เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ สำหรับดิฉันเองเนี่ยมองว่ากล่องหนึ่งกล่องเนี่ยมันเป็นฟังก์ชัน มันเป็นการใช้งานที่ใช้ได้ทั้งเป็นสิ่งของ เปรียบเสมือนสมองเรา ถ้ามองในงานออกแบบ มันก็คือ กล่องก็คือกระดาษที่สามารถสร้างสรรค์จินตนาการใส่เข้าไปได้ตลอดเวลา ดังนั้นกล่องสำหรับดิฉันเองก็คือมองว่ามันคือฟังก์ชันที่เราสามารถใช้ทำอะไรทุกอย่างก็ได้ในโลกนี้ แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีมุมมองแล้วก็จินตนาการที่นำไปใช้แตกต่างกัน